นางสาวสายทิพย์จิตโชติ ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนวัดวชิราลงกรณวราราม สอบบรรจุเป็นข้าราชการครูครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม 2530 รับราชการจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลา 34 ปี ตลอดระยะเวลาในการเป็นครู 34 ปี ทำหน้าที่สอนหนังสือควบคู่ไปกับคุณธรรม นักเรียนได้รับความรู้ เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข ในวันนี้ดิฉันคงบอกผลงานที่ประจักษ์ได้ไม่ทั้งหมด ความภาคภูมิที่ยังอยู่ในความประทับใจ ภูมิใจอย่างที่สุด อาทิเช่น 1. เหรียญทองแต่งบทร้อยกรอง งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 62 ประจำปีการศึกษา 2555 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดชัยภูมิ 2. โครงการรักภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี 2559 ชนะเลิศในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เป็นตัวแทนไปแข่งขันระดับประเทศ กิจกรรมแต่งกลอนสี่ และกิจกรรมอ่านเอาเรื่องตามแนวทางพิซซ่า ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 3. รางวัลการแข่งขันศักยภาพนักเรียนสู่ความเป็นเลิศ ปี 2560 จำนวน 10 เหรียญ เหรียญเงิน 1 เหรียญ เหรียญทองแดง 9 เหรียญ ปี 2561 จำนวน 4 เหรียญ เหรียญทอง 1 เหรียญ เหรียญเงิน 1 เหรียญ และเหรียญทองแดง 2 เหรียญ ปี 2562 จำนวน 5 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ และเหรียญทองแดง 3 เหรียญ ปี 2563 จำนวน 12 เหรียญ เหรียญทอง 3 เหรียญ เหรียญเงิน 2 เหรียญ และเหรียญทองแดง 7 เหรียญ 4. รางวัลผ่านการประเมินเป็นครูดีมีคุณธรรม ระดับดีเยี่ยมอย่างต่อเนื่องทุกปี และรางวัลอันทรงเกียรติ ภาคภูมิใจอย่างหาที่สุด คือ รางวัลครูภาษาไทยดีเด่น เพื่อรับรางวัลเข็มเชิดชูเกียรติ จารึกพระนามาภิไธยย่อสท ประจำปีพุทธศักราช 2558 ระดับประเทศ ที่กล่าวมาคือความสำเร็จโดยการนำหลักธรรมอิทธิบาทสี่มาปฏิบัติเป็นประจำสม่ำเสมอ วิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice คิด อ่าน เขียน ภาษาไทย สำเร็จได้ด้วยอิทธิบาทสี่ กิจกรรม คิด อ่าน เขียน ภาษาไทย สำเร็จได้ด้วยอิทธิบาทสี่ ที่สอดแทรกคุณธรรมอิทธิบาทสี่ เพื่อเป็นการแก้ไข พัฒนาการคิด วิเคราะห์ การอ่าน และการเขียนให้กับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาทักษะความสามารถด้านภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ให้มีคุณภาพสูงขึ้น 2. เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในการสอบโอเน็ตของนักเรียนให้สูงขึ้น 3. เพื่อปลูกจิตสำนึกให้นักเรียนนำหลักธรรมอิทธิบาทสี่ใช้ในการเรียนให้ประสบความสำเร็จ กระบวนการและขั้นตอนการดำเนินงาน กิจกรรมการดำเนินงานแก้ปัญหาและพัฒนาการอ่านการเขียนของนักเรียน ใช้กระบวนการ PDCA ขั้นวางแผน 1. คัดกรองนักเรียนและแบ่งกลุ่มนักเรียน 2. กำหนดกิจกรรมการพัฒนารายกลุ่ม ขั้นดำเนินงาน ดำเนินการพัฒนาการคิด การอ่าน การเขียน ด้วยหลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้ อิทธิบาทสี่หมายถึง คุณธรรมที่นำไปสู่ความสำเร็จแห่งผลที่มุ่งหมาย มี4ประการ คือ 1. ฉันทะ คือความพอใจ ทำให้มีใจรักที่จะทำสิ่งนั้นอยู่เสมอ 2. วิริยะ คือความเพียร ความขยัน ความพยายาม เข้มแข็ง อดทน ไม่ท้อถอย 3. จิตตะ คือความคิดตั้งจิตรับรู้ในสิ่งที่ทำ และทำสิ่งนั้นด้วยความคิดจิตใจมั่นคง 4. วิมังสา คือความไตร่ตรอง หมั่นใช้ปัญญาพิจารณา ใคร่ครวญ ตรวจตราหาเหตุผล สรุปว่าการจะทำงานสิ่งใดให้สำเร็จต้องรักงาน สู้งาน ใส่ใจงาน และทำงานด้วยปัญญา ขั้นติดตาม ตรวจสอบ ประเมินผล ดำเนินการประเมินผลการคิด การอ่าน การเขียนของนักเรียน เพื่อดูพัฒนาการ การคิด การอ่าน และการเขียนของนักเรียน จากนั้นรวบรวมสรุปผลข้อมูล เพื่อสรุปผลการดำเนินกิจกรรม ว่าประสบผลสำเร็จ บรรลุเป้าหมายมากน้อยเพียงใด ขั้นพัฒนา แก้ไข ปรับปรุง นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข โดยตรวจสอบกิจกรรมที่ควรปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ได้แก่ ปรับวิธีการที่ให้พ่อแม่ช่วยเหลือการเรียนของลูก จัดให้มีกิจกรรมพี่ช่วยน้องในปีต่อไป ด้วยเทคนิควิธีการเรียนการสอนที่สอดแทรกทุกครั้ง คือหลักธรรมอิทธิบาทสี่ ปลูกจิตสำนึกให้นักเรียน ผลที่ตามมาคือความสำเร็จ นักเรียนประสบความสำเร็จในการเรียน ผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต วิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศทุกปีการศึกษา นักเรียนได้รับรางวัลในการแข่งขัน และมีความสุขในการเรียนรู้ ตามข้อคิดของการทำงานคือ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงาน และเป็นไปดังที่ตั้งปณิธานตั้งแต่รับราชการครูว่า จะอุทิศตนเพื่อทำหน้าที่ครูให้สมศักดิ์ศรีและด้วยจิตวิญญาณ